คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
อันนี้คือแกค้าขายก็มีของปกติ
ใช่ค่ะ
คือคนเขาให้มา
คือตอนนี้หนูทำบุญบ้านนะคะพี่หมอปลาแล้วก็ลูกค้าเพื่อนฝูงให้มา ค่ะ
โอเค อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีหรอก
โอเคป่ะหาแม่ดีกว่าพี่ชายนำเลย
ไม่ดีเลย
อ้าว นั่นไงพี่
ไม่ดีเลย เขาเลยเข้ามาไม่ดีเลย ปิดพัดลมได้ไหม เดี๋ยวบอก คนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
บีกระดาษจุกระดาษถุงน้องบีเอ้ยกระดาษถุง
เนี่ยค่ะคือรูปสมัยก่อน
ไปหาถุงให้แม่หน่อย ถุงอะ
นี่ ขยะมีนะคะหนู
เอาให้พี่
พี่หมอปลา
เออ ได้แบบ โอ้ย เออ ทีเดียว แก เรียกแกยังรู้เรื่องมันไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องค่ะพี่หมอปลาแต่ว่าถ้าหนูเล่าเรื่องเก่าๆที่เคยลำบากมากับแม่เช่นเราไปค้าขายกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแกจะนั่นแกจะรู้แต่ว่าความรับรู้ของแม่คือการพยักคิ้ว แค่นั้นเอง
เออ เหนื่อยมากเลย เปิดดูได้ไหม ขอดูหน่อย
อ๋อได้ค่ะ โทษนะ
ไม่โป๊นะ
ไม่โป๊โอเคเพราะว่าใส่แพมเพิร์สไว้ ได้ระดับหนึ่งนะคะพี่หมอ
บอกว่า โอ้ย
แผลกดทับไม่มีนะคะพี่น้ำฟ้า
คือ ถ้าเขาดูแลไม่ดีเนี่ย มันจะเละกว่านี้นะ
อืมแต่นี่ดูแลดี
ขนาดดูแลดีนะพี่ มันยัง ผิวหนังมันตายเยอะแล้วนะ เข้าใจเลยว่าดูแลอย่างดีอะขนาดดูแลอย่างดียังเกิดสภาพนี้พี่
ใช่ค่ะ หนูทุ่มทุกอย่างให้แม่นอนวันละชั่วโมงบางทีไปซื้อของขับรถเกือบจะชนกับสิบล้อหลายรอบแล้ว แต่หนูก็คือคำว่าแม่ไง ทุกเทศกาลน่ะคนเราต้องได้ไหว้แม่หนูคิดอย่างนี้หนูถึงได้อยู่ดูแล
แต่เนี่ย มันเป็นแค่ร่างแม่นะ ผมเข้ามาข้างในอ่ะมันเป็นแค่ร่างแม่แต่ข้างในที่อยู่กับแม่มันไม่ใช่แม่นะ
ค่ะ ผลมันจะออกมายังไงหนูเชื่อหมอปลาไม่งั้นหนูไม่ติดต่อพี่หมอปลาไป
คือ
หนูยอมรับสภาพ
พี่ ผมบอกก่อนนะว่า เคสแบบเนี้ย ขออนุญาตเนี่ยที่เนื้อมันตายหมด ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดจากกรรม
ค่ะ
ที่ทำไมเขาถึงไม่ ยอมเสียชีวิตมันเกิดจากกรรมแน่นอนพี่
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่ากรรมของแม่เขาทำกรรมอะไรไว้
ค่ะ
เขามองตา
ตาแกไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะพี่หมอปลา ตาแกฟางหมดแล้วแกจะ
เห็น
เหมือนกับว่าเป็นเงาแบบเนี้ยเพราะว่าหนูเคยพาแกไปตรวจแล้วค่ะ
เมื่อกี้น้องนักข่าวบอกว่า
ยังเห็นเป็นเงาเงา
แม่เขารับขัน จากพ่อมาเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นขันครูเหมือนกับตามร่างทรงถ้าสมัยก่อนก็คือ
เข้าใจพี่
จะเป็นจานเป็นพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีธูปสามดอกเทียนดอกไม้
คือ แล้วบอกว่า ก่อนนั้นเนี้ยตัวพ่อเขาเองก็ทรมาน
ใช่ค่ะ
พอแม่ไปรับมาแล้วพ่อก็ละสังขารได้
ใช่ค่ะ
และเห็นน้องนักข่าวบอกว่า เขาเรียนวิชาพวกปัดหมาตายด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ คือไอ้วิ อันนั้นคือน้ำเหลืองที่มันไหลตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะพี่
แล้วมัน
นี่ขนาดหนูทำความสะอาดทั้งวันเลยนะคะวันนี้เพราะรู้ว่าเดี๋ยวทีมพี่หมอปลามาแล้วกลัวจะรับสภาพที่เห็นไม่ได้
พี่ ผมเคยไปเจอมาหลายเคสนะที่อดีตเขาเป็นหมอปัดเป่าพอปัดเสร็จปั๊บ สัตว์ตาย สุดท้ายเขาก็ทรมานอย่างสัตว์เวลาเขาจะตายก็คือร่างของ คนที่เป็นหมอทางด้านนี้ แล้วตอนนี้พานที่ว่าแม่รับมามันอยู่ไหนอะ
อ๋อสมัยก่อนนั้นตอนที่แม่เขาเริ่มป่วยติดเตียงแล้วมันจะมีพวกผู้รู้ทั้งหลายน่ะเคยจะมาให้ไปต่อขันต่ออะไรซึ่งหนูอะ
เนี่ยค่ะตามตัวมันจะมีแผลซึมออกมาแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าน้ำเหลืองอะค่ะ
เตะลงคลองไปนานมากแล้ว 10 กว่าปีแล้ว
แล้วก็กลิ่นเน่ามากตลอดเวลา
มันเหมือนว่าไปรับวิชา สืบ
แล้วเราอะเป็นลูกอะจากแม่อาบน้ำอุ่นผสมน้ำเกลือของหมอทุกวันเลยค่ะ
ต่อกันไป พอไม่มีคนรับ มันก็อยู่ในสภาพนี้
แล้วปาก จะมี น้ำเหลืองซึมมาตลอดเวลาเลยนะคะ
แล้วพวกผู้รู้ทั้งหลายก็บอกกับหนูว่าถ้าหนูทำพฤติกรรมแบบนั้นเขาจะสาปแช่งหนูอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่กลัวไงคะพี่หมอหนู
จะทำไงก็ไม่หาย อันนี้ดูมือนะคะคือจะไหม้แบบนี้หมดเลย
พฤติกรรม
ที่ต้อง
ก็ทิ้ง
ยังไงพฤติกรรมยังไงอะ
คอยเอาทิชชู่ซับอะคือน้ำเหลืองจะไหลออกตลอดเวลาเลยนะคะ
หมายถึงว่า พวกผู้รู้ทั้งหลายพวกร่างทรงบอกว่าถ้าไม่ต่อขันไม่ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีหากินไม่ขึ้นชีวิตจะวิบัติมีแต่แย่ลง
แล้วดูมือ หมอก็ไม่รู้จะรักษายังไงแล้ว นี่นะคะหูเหอ
แต่หนูก็ไม่เชื่อนะพี่หมอปลาหนูเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนและหนูก็ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ลำบากหนูก็หากินขึ้น
เนี่ยขึ้นหมดเลย ขึ้นหมดเลย เดี๋ยวนะแล้ววันโกนวันพระจะลุก โวยวายแกจะโวยวายแกจะนอนอย่างเงี้ย
มีเงินเลี้ยงดูแม่โดยที่ว่าหนูไม่เคย
ซึ่งขาแขน
จะต้องร้องขอหน่วยงานไหนๆ
ก็คือจะนอนอย่างนี้
เรา
เลย
ตลอดเวลา
มีครอบครัวไหม
มีค่ะ
แล้วสามีรับได้ไหมแม่เป็นแบบนี้
รับได้เขาก็ช่วยดูแลครอบครัวค่ะ
น้ำเหลืองก็จะซึม เนื้อตัวก็จะ
มีลูกไหม
มีค่ะ
ลอกคราบเหมือนงูเนี่ย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่หมอปลาคือลูกหนูอ่ะ
ทุกวันเลยแล้วลูกก็จะเก็บกวาดไว้ให้
จะบวชให้คุณยายวันที่ 21 22 นี้แล้ว
หมายถึงว่าเก็บกวาดทิ้งอะเนาะเป็นอย่างเงี้ย
เราก็เลยจะถามพี่หมอปลาว่า
แล้วจะคาวมากเลยค่ะยิ่งวันโกนวันพระยิ่งกลิ่นแรงมาก
เอ๊ะคุณยายจะได้มีบุญบวชหลานไหม
ถ้ายังไง
ใช่
ก็ถ้าหากผ่านมา ลำลูกกาคลอง7อะ
พี่
หมอปลามาดูให้หน่อยนะคะ
แล้ววันเนี้ย พี่ก็เคยได้ยินนะว่า
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาอ้วกที่บ้านก็ยังดี
เวลาร่างที่เขาไม่ไหวเนี่ยมันก็ต้องมี
อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไร
ลูกหลานเขาเนี่ย ลูกหลานเหลนโหลนเนี่ย
แค่นั้นเองนะคะ
ต้องมารับพานต่อจากเขาเนี่ย
นะคะ คุณหมอปลา
แล้วใครจะรับอ่ะ และรับแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพเนี่ยเมื่อรับมาแล้วเมื่อเขาทำแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพ ที่แม่เป็นอยู่เนี่ยก็เหมือนว่าพ่อเป็นมาพอแม่รับพ่อเสียชีวิตตอนเนี้ยแม่เรารับมาจากพ่อแล้ว แล้วใครจะรับต่อจากแม่ตอนเนี้ย
โอ้ยหนูก็ไม่เอานะคะพี่หมอปลาหนูไม่
เอ้า ถ้าพี่ไม่เอาพี่ก็ต้องให้แม่พี่ทรมานแบบนี้เหรอ
อ๋อไม่สิมันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ขอพี่หมอปลาเปิดทางให้หนูไม่ว่าเหตุผลข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหนูยอมรับได้เพราะ ที่ผ่านมาหนูดูแลแม่แบบเต็มที่แล้วจริงๆ หนูยอมรับได้ ถึงแม้ว่าวันนั้นแม่จะไม่ได้บุญบวชจากหลาน แต่หนูเชื่อเรื่องบุญว่าบวชหลาน3คนทีเดียวให้แกเนี่ยยังไงก็ส่งถึง หนูเชื่อ ขอแค่พี่หมอปลาพูดเท่านั้นแหละว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนในเมื่อไสยศาสตร์เอ้ยไม่ใช่ในเมื่อวิทยาศาสตร์อธิบายให้หนูไม่ได้
ไม่ คือตอนนี้ผมหมายความว่า ถ้าผมบอกว่าพี่จะต้องหาลูกหาหลานแม่หรือว่าตัวพี่เองก็ได้
อ่า
ให้บอกแม่ว่า ครูบาอาจารย์ที่แม่ก็รับต่อจากพ่อก็คือตาเนี่ยของตาเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
ว่าจะมีคนใดคนหนึ่งรับ สืบทอดมาต่อเนี่ย
อ่า
แล้วแม่ก็จะละร่าง
อ่า
ลูกหลานหรือแม่ทั้งตัวเองจะเอาไหม
หนู ถ้ารับแล้วหนูจะเป็นอย่างนี้เหรอ
เอ้า ก็ถ้าเมื่ออายุมันไม่ไหวสังขารมันไม่ไหวเขาก็ต้องอยู่ในสภาพเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นสภาพนี้ก็ตาเลย
อุ้ยพี่หมอปลามันเลี่ยงไม่ได้หรอคะ มันยุคไหนสมัยไหนแล้วให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปกับแม่ไม่ได้เหรอ มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว
นั่นถ้าเกิดว่าพี่ไม่รับการเขาพี่ก็ต้องเห็นแม่พี่ทรมานอยู่เนี่ย
อุ้ยต้องรับเลยเหรอ
สมมุติอะ
สมมุติ
เนี่ย อันเนี้ยมันคือเรื่องจริงนะพี่ มนุษย์เรามันมีสองทางทางดำกับทางขาว อันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองมันเกิดขึ้นกับตัวผมเอง ตาผม เขาเป็นหมอ แต่เขาทำในด้าน ที่ไม่ดี เขาก็ตายแบบทุกข์ทรมานเขาก็ตายแบบทุกข์ทรมานเพราะว่าไม่มีลูกเขาไปรับ เข้าใจไหมเขาเป็นมะเร็งกรามช้างตายเขาตายแบบทรมานมากอันนี้คือสิ่งที่พ่อผมเล่าให้ฟัง พ่อเขาเป็นพ่อของแม่ผม เขา ทำสิ่งไม่ดีนะ ครูบาอาจารย์ก็คือสายดำ จนผมเกิด ขึ้นมานี่ผมบอกว่านะนี่มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเอง เมื่อลูกหลานไม่รับอ่ะเขาก็ทรมานจนเขาตาย ของของเขาก็ยังตั้งบนหิ้ง เขาตายจังหวะที่ผมเกิด พอจังหวะที่ผมเกิดเนี่ย ผ่านมา22 ปี ตาผมที่ตายไปแล้วซึ่งผมไม่รู้จัก มาเข้าฝันผม ให้ผม ไปรับสิ่งที่เขาเรียนมาก่อนหน้านี้
อืม
เขาบอกว่าถ้าไม่มีใครรับ เขาก็จะไปไหนไม่ได้เขาก็ทรมานสิ่งที่เขาไปรับคือทำเสน่ห์กับ ครูหนังอะไรไม่แน่ใจ ผมตื่นนอนเช้า ผมจุดธูปบอกเขาดอกเดียวว่า ถ้าจะให้ผมรับสิ่งสายดำพวกนั้นน่ะ ให้ผมตาย เพราะผมรับไม่ได้เพราะสิ่งที่เขาให้ผมทำน่ะมันคือทางสายดำนะ ให้ผมตายดีฝ่าเชื่อไหมว่าตอนเย็นวันนั้นน่ะผมยืนอยู่ข้างถนนหน้าบ้านน่ะเหมือนใครมาถีบ ผม เข้าไปในบ้านเลยพอถีบเสร็จปั๊บผมต้องไปโรงพยาบาลมันหนักมากแล้วผมนอนอยู่บนเตียงเนี่ยน้องชายนอนเฝ้า คืนนั้นน่ะผีของเขาเนี่ย มายืนรอบเตียงเลยผมไม่ได้หลอกนั่นคือเรื่องจริง ก่อนที่ผมจะมีชื่อเสียงด้วย ผมยกมือไหว้กับเนี้ยคือเขามากันเยอะมากนั่นคือ ครูบาอาจารย์หรือพูดผีปีศาจที่เขาเลี้ยงเขาไว้ จนณวันนี้ ผมก็ไม่รับ แต่ผมบอกว่าถ้าวันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องดีอ่ะผมช่วยผมรับนะแต่มันคือเรื่องที่ไม่ดี
อืม อืม
ต่อให้แม่เราเนี่ยมีวิชาปัดเป่า คนหมากัดแต่ถามว่ามันดีไหมผมพูดว่ามันไม่ดีเพราะหมามันตาย
อืม
พี่เข้าใจไหมมันก็ทางเดียวกับที่ตาให้ผมรับแต่ผมไม่รับและณวันนี้ขอโทษนะณวันนี้
อืม
หลานเขาอีกคนหนึ่งก็คือลูกของพี่สาวแม่ผมคนโตเนี่ย เขาเอา ตำราของตาเนี่ยมาเรียน พอมาเรียนเสร็จปั๊บเขาเผาไฟทิ้งเขากลัวว่าจะมีลูกหลานคนไหนไปเอามาเรียนต่อ ทุกวันนี้เด็กคนนี้ เป็นบ้า แต่สิ่งที่เขาจะให้เขาจะให้ผมนะแต่ผมไม่เอา พี่เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจ
ต่อวันนี้พี่ไม่รับเขาตายไปทรมาน แต่ ผมเชื่อว่าเขาต้องกลับมาเป็นแบบที่ผมเจอมาก่อน คือต้องให้คนรับให้ได้
อืม
พี่เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ แต่เรามีความรู้สึกว่ามันก็น่ากลัวเนาะ
บอมเข้าใจความหมายไหม แต่พี่ ไม่อยากจะรับต่อไป
ค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราช่วยเหลือผู้คน อะไรอย่างเงี้ยไม่เดี๋ยวพี่หมอปลา
พี่ ผมบอก ไม่พี่ผมอธิบายว่าการช่วยเหลือผู้คนของเขาเนี่ย มันช่วยเหลืออีกคนหนึ่งได้ดีอีกคนหนึ่งมันแย่
อื
มันเท่ากับไม่ได้การช่วยเหลือนะพี่
ม อ๋อไม่ความหมายของหนูคือหนูว่าไม่ชอบสายดำถ้าให้หนูว่าไปทำบุญให้ทานเด็กอย่างเงี้ยหนูชอบแต่ไอวิชาแบบเนี้ยหนูไม่ชอบเลยไม่อยากได้ มีเหตุผลไหนไหมที่จะแก้ได้ดีกว่านี้
กล้อง
ยักคิ้วตอบ
ผมยักคิ้วให้เขายักคิ้วตอบ
อืม
อืม
เห็นเลยเมื่อกี้
ตากล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมแก
เหมือนแกทรมานมากเลยค่ะพี่อาจารย์
ผมยักคิ้วคนตีนึง
ยายนอนได้ตรงเนี้ยน้ำตาไหลมา 13 ปีแล้วค่ะพี่
เออยักคิ้วตอบ เออยักคิ้วตอบ
เดี๋ยว ก็ชื่อยายนะ
มาลีค่ะ
ยายมะลิ
ไม่สนใจละ
ไม่สนใจเลย
รู้
เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ได้ติดไหม
ไม่ติดหรอก
ติดครับพี่ต้อง
แต่มันมองไม่เห็นเห็นตา
ผมยักคิ้วเขายักคิ้วตอบอ่ะ
คือที่จับกว้างอยู่อะหมอปลา
เออ
แต่ถ้าไปจิ้มลูกศรได้เห็น
คนลุกวาวเลย มาลิ กินแรงให้เราเนี่ย กินแรงให้เราอ่ะ
อายุเท่าไหร่ ปี 5 เดือนเองค่ะ
เดี๋ยว ผมรับเองครูบาอาจารย์เขาเนี่ย แต่ผมรับมาเพื่อทำลายนะผมไม่ได้รับมาเพื่อเอาไปเล่าเรียนหรือไปช่วยคนแบบที่เขาทำนะ
ค่ะ
ผมจะรับครูบาอาจารย์ของเขาที่เขารับมาจากพ่อเขา
ค่ะ
ผมรับเอง แต่บอกก่อน ไม่ได้ไปช่วยคนนะและไม่ได้ไปทำร้ายสัตว์ เพราะของเขาเนี่ยเอามาช่วยคนแต่ทำร้ายสัตว์ พี่เข้าใจความหมายไหม
ค่ะ
และผมเชื่อว่าเขาไม่ได้มีแค่วิชานั้นวิชาเดียวหรอกมันต้องมีมากกว่านั้น เพราะเขาเป็นหมอผีด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกอ้าว หมอปลาเขาเป็นหมอผีเพราะผมมันเป็นคนละอย่างเลย แตกต่างกว่าที่คุณเป็นน่ะ
ค่ะ
และผมรับเอง
แต่พยายามจะตั้งใจทำ
แต่ผม รับ เพื่อเอาวิชาของคุณ ไป ทำลาย เพราะผมไม่ต้องกัดฟันเพราะผมไม่ต้องการให้ลูก ให้หลานคุณเนี่ย รับกรรมต่อ พี่ถ้าผมรับ เขาตายนะ พี่เอาไงอะ
เป็นคำตอบ ที่ยากมากเลยสำหรับลูกอะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้แม่ทรมานมาก เราก็คุยกันกับพี่กับน้องแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยอมรับผลที่ออกมาเสมอ
เขา โกรธมาก
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่หมอปลาพูดไม่ใช่ร่างทรงผู้รู้อะไรที่จะมาหลอกเพราะว่าพี่หมอปลาเขาไม่ได้เอาเงินเอาทองอะไร ยอมรับทุกอย่าง
เขาโกรธตอนนี้เขาโกรธ เอาไงอ่ะ พี่เอาไง ถ้าผมรับ เขาตายไม่เกินครึ่งเดือน พี่นัดบทเมื่อไหร่อ่ะ
21 21 22เนี้ยค่ะ
พี่เลื่อนไปก่อนอ่ะบทตอนนั้นให้ตอนเขาตายดีกว่า ประมาณครึ่งเดือน
พระอุปัชฌาย์เลื่อนไม่ได้แล้ว
อ๋อบวชพระเหรอ
ใช่ค่ะ
บวชพระ
อ๋อโอเคโอเค
พระอุปัชฌาย์เลื่อนไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่หมอปลาหนู
ก็อาจจะ ตายก่อนไปก่อนวันนี้ที่ไหนนะ
อ่า
ห้า
พอดีพี่เขาอาจจะตายแล้วเขาจะตายแล้วพี่ เขาคงไม่ได้อยู่ ดู ลูกพี่บวชนะ
ไม่เป็นไรพี่หมอปลาหนู ยอมรับการตัดสินใจที่พี่หมอปลาพูด
หรือ
และเรื่องนี้หนูพูดกับพี่กับน้องไว้
เดี๋ยวก่อนหรือผมก็ไม่ได้อยากขัดศรัทธาพี่นะ ผมมาหาพี่อีกครั้งได้ ถ้าพี่อยากให้แม่พี่ เห็นชายผ้าเหลือง หนูว่าไงปรึกษากันเอาไง
แล้วแต่พี่ชายดีกว่า
คือผมอะ พี่ไม่ต้องเกรงใจผมไม่ต้องเกรงใจผม ถ้าพี่บอกว่าหมอ ขออีกนิดได้ไหมหลังจากที่เขาได้เกาะชายผ้าเหลือง
บวชแล้ว
ผมยินดีมาทำให้ เอาแบบนั้นไหม เอาแบบนั้นไหม อยากเห็นชายผ้าเหลืองก่อนไหม ฮะ อยากเห็นชายผ้าเหลืองก่อนไหม ถ้าอยากเห็นชายผ้าเหลืองขยักตา ยักคิ้วอ่ะยักคิ้วอ่ะ เอาไหม
อืม
อุ้ย
โอเค
เอา
อีกทีได้ไหม
นั้น
ขออีกที
กล้องจับภาพทัน ได้อยู่เนาะ
ขออีกครั้งหนึ่งถ้าอยากเห็นชายผ้าเหลืองก่อนที่จะตายให้ยักคิ้วอีกครั้งหนึ่ง ได้ไหม ยักคิ้วเลย เขาพยายามฝืน
การไม่ดี
ยักคิ้วอีกครั้งหนึ่งและผมจะไม่ทำจะให้หลานน่ะมาขอขมาเพื่อเอาบุญตรงนั้น และวิญญาณทุกตัว โอเคผมไม่ทำพี่ ผม รักษาสัจจะผมไม่ทำนะ ผมรอให้ร่างเขาเนี่ยและดวงวิญญาณทุกดวงเนี่ย ที่อยู่ในร่างคุณนะมาเรีย ได้เห็นชายผ้าเหลืองก่อน ไม่ต้องขอบคุณหรอก เขารู้ ผมไม่ทำอะไรคุณวันนี้ นะ พี่ มัน ใน ไหนๆแล้วเราก็รอ อีกแค่10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
ก็รอเขาเดี๋ยว ผมค่อยมาอีกครั้งหนึ่ง
อยากกิน
ขอให้บุญกุศลที่บวช3 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไป
มีหลาน
ไม่ต้องพูด หลาน3 คน
ใช่ค่ะ
หลาน3 คนที่จะบวชให้ขอบุญกุศลเนี่ยส่งให้คุณมะลิ ร่างคุณมะลิวันนี้จิตวิญญาณของคุณมะลิอยู่ตรงไหนผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าในร่างคุณมะลิตอนนี้มันไม่ใช่คุณมะลิ ผมรู้ว่าพวกคุณต้องการบุญ นะแต่เมื่อ คุณรับบุญไปแล้ว คุณไม่ต้องยักคิ้วคุณก็ปลดปล่อยร่าง เขาด้วย นะ เพราะผมอาจจะไม่ต้องมาทำพิธีให้คุณก็ได้ แต่ถ้าคุณ ไปกันไม่ได้ เดี๋ยวผมมาจัดการให้ นะครับ
FC หมอปลาแหละค่ะเขาเป็นเพื่อนของลูกน้องที่มาช่วยทำงานที่บ้านนานแล้ว เอาวันนี้วันโกนก็เลยต้องเอามาวางไว้ใต้อันนี้ใต้หมอน เนี่ยลูกพี่หมอปลา
คืออันนี้ผมบอกคนที่ดราม่าว่าเขาเลี้ยงแม่เขาไม่ดีเขาเลี้ยงดีมาก เขาเลี้ยงดีจน เราตกใจ เลยคือสภาพเขาเนี่ยถ้าเกิดดูแลไม่ดีมันจะดำเป็นปื้อเลยนะแล้วมันก็จะเป็นตะเข็บ แผ่นหนังที่มัน ร่อนออกอ่ะนี่เขาเลี้ยงแม่เขาดีมากนะ เอาง่ายๆเลยถ้าใครตกอยู่ในสภาพเขาเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายคนที่คอมเมนต์ด่าเขาเนี่ยคุณทำไม่ได้ถึงขี้เล็บเขาหรอก เอาเวลาที่คุณคอมเมนต์ด่าเนี่ยไปดูแลลูกหลานคุณดีฟา นะคุณถ้าคุณตกอยู่ในสภาพเนี้ย มันหวานอมขมกลืนนะ และ ผมคนหนึ่ง ถ้าคนในครอบครัวผมทุกข์ทนทรมานอยู่แบบนี้ ผมเลือก ที่จะ ให้เขาไม่ทรมาน ไม่ใช่ว่าเราไม่ดูแลเราดูแลจน ไม่มีอะไรให้เราดูแลแล้วครับ
พ่อไปหาหมอมา
และที่สำคัญเขาพาไปหาหมอมาทั่ว สารทิศทุกอย่างเลยนะครับนะเพราะผมได้ข่าวว่าเอ้ยชาวโซเชียลบางคนมาคอมเมนต์คุณมาดูสภาพห้องเขาเนี่ยเรียบร้อยมาก เขาไม่ได้ปล่อยเหมือนไอ้พวกคอมเมนต์บางคนน่ะพ่อแม่มีชีวิตอยู่อ่ะเคยซื้ออะไรไปฝากพ่อแม่ไหม
ครับพี่ ครับ
เคยไปบีบไปนวดให้พ่อแม่ไหม
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ว่าพอพ่อแม่ตายมานอกมานั่งร้องไห้แม่อย่าเพิ่งตาย
ครับ
มันไม่ใช่นะฝากถึงชาวโซเชียลด้วยนะครับอันนี้เขาดูแลแม่เขาดี เขาเข้าใจไหมและที่สำคัญก่อนคุณคอมเมนต์ว่าอะไรเขาเนี่ย คุณเคยซื้อแพมเพิร์สให้เขาสักผืนไหม ตรงเนี้ยผมว่ามันได้บุญฝานะ ผมไปก่อนนะ แล้ว หลังจาก หลานบวชเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยม นะ ป้ามะลิ